สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู พลายเมฆา ผู้รักการปะทะ ผู้รักการหยอก ผู้รักการชนนะครับ ในคลิปจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่แม่พังด้วนจะหายไปนะครับ เป็นคลิปที่ยังมีภูผามีน้องกาวใจนะครับ น้องไพลินอยู่ในโขลง ก็จะมีการหยอกเย้าเล่นกันของภูผาและเมฆาซึ่งมาจากโขลงแม่พังหางยาว ก็ออกเที่ยวไปเที่ยวมา มาเล่นกับภูผานะครับ เจอภูผาทีก็ต้องหยอกกันทีนะครับ หยอกกันเหนื่อยก็ไขว้ขายืนพักกันแบบนี้แหละครับ ลีลาของเขาแหละ เมฆาเองก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เล่นกัน เล่นกันจนเหนื่อย วัดกำลังกันตามประสาหนุ่มวัยรุ่น อาจจะเป็นการแกล้งของเมฆาก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวใหญ่กว่า เมฆาก็ประมาณว่าเห็นตัวเล็กอาต่อให้ก็ได้ นั่งสู้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ดูดูท่านั่งเขาลีลากวนจริงๆ ก็คงจะบอกว่าน้องตัวเล็กแค่นี้ก็สู้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็คือน้องพิกุลนะครับ ช้างงาที่มีชื่อเหมือนผู้หญิงนะครับ แต่ว่ามีลักษณะงาคล้ายๆกับเมฆาเลยนะครับ อาจจะเป็นญาติเมฆาก็ได้นะครับ อาจจะเป็นพ่อเดียวกันดูนะครับ มาช่วยพี่ด้วย ก็หน้าเหมือนกันเนี่ยก็ต้องช่วยพี่ แต่เมฆาก็คงไม่ยอมเสียหน้าให้น้องช่วยหรอกครับ เพราะว่าเขาตัวโตกว่านะครับ นี่คือการเล่นกันของเมฆาและภูผาก่อนเกิดเหตุนะครับ ทีนี้ย้อนมาดูตอนที่แม่ด้วนหายไปแล้วนะครับ ภูผาไม่อยู่ต้องออกไปตามหาแม่พังด้วนนะครับ เมฆาก็ต้องเปลี่ยนมาเล่นกับภูเขาแทนนะครับ ตอนนี้โขลงทั้งหลายที่อยู่ออกมาตามหาแม่ด้วนอยู่ในป่านะครับ ก็ส่งสองหนุ่มออกมาเบิกทาง แต่ว่าสองหนุ่มก็มัวแต่หยอกเย้าเล่นกันอยู่นะครับ ดูเหมือนจะไม่ยินดียินร้ายในการหายไปของแม่พังด้วนสักเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะมีแต่ภูผา ซึ่งแม่แท้ๆตัวเองหายไป ส่วนภูเขาก็เป็นลูกเลี้ยงที่แม่ด้วนเก็บมา ไม่รู้ว่าเก็บมาจากโขลงไหนนะครับ แต่ก็ยังดี ก็ถือว่าทำหน้าที่แทนภูผา ปกติการชนกันหยอกกันจะเป็นหน้าที่ของภูผากับเมฆา รอบนี้เมฆาก็เลยต้องงัดกับภูเขาแทนนะครับ ดูครับงากลางๆ แค่ตัวโต สู้เมฆาไม่ได้นะครับ เมฆาโตกว่า ถึงกระนั้นเมฆาเองเนี่ยก็ยังโต ตัวเล็กกว่าโวยวายอีกนะครับ ก็ยังมีลักษณะที่มีความเป็นเด็กอยู่ แต่โวยวายนั้นดูมีความโตเป็นผู้ใหญ่ครับ